เรื่องของการหนุนแรงงานอิสระวงการบันเทิงนะคะ เข้าประกันสังคม คุ้มครองสวัสดิการคนทำงานกองถ่ายค่ะ เรื่องนี้นะคะ กรณีที่มีการนำเสนอข่าวว่าคนกองถ่ายเนี่ยไม่ได้รับการคุ้มครองแรงงาน ซึ่งจากการตรวจสอบข้อเท็จจริงนะคะ จากกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานก็พบว่าการจ้างงานนะคะ ในกองถ่ายนั้นเนี่ยมีหลากหลายรูปแบบค่ะ ทั้งการจ้างแรงงานในระบบแบบจ้างเหมานะคะ และฟรีแลนซ์ จึงต้องพิจารณาว่าลูกจ้างแต่ละรูปแบบมีนิติสัมพันธ์เป็นนายจ้างลูกจ้างตามกฎหมายหรือไม่ หากพิสูจน์ได้ว่ามีสัญญานายจ้างลูกจ้างอย่างชัดเจนนะคะ ลูกจ้างจะได้รับการคุ้มครองแรงงานค่ะ ซึ่งตามกฎหมายนะคะกำหนดให้ลูกจ้างทำงานทั่วไปไม่เกิน 8 ชั่วโมงต่อวัน หรือตามที่ตกลงกันนะคะ แต่ต้องไม่เกิน 48 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ ถ้าทำงานเกินเวลานะคะ นายจ้างต้องจ่ายค่าล่วงเวลานะคะ และต้องมีวันหยุดประจำสัปดาห์ไม่น้อยกว่า 1 วันต่อสัปดาห์ มีวันหยุดประจำปีและวันหยุดพักผ่อนประจำปีเป็นต้นค่ะ แต่หากเป็นการจ้างทำของนะคะ ต้องดูข้อเท็จจริงในแต่ละกรณีไปค่ะ นอกจากนี้นายจ้างที่มีลูกจ้างตั้งแต่ 1 คนขึ้นไป ก็มีหน้าที่ยื่นแบบขึ้นทะเบียนให้ลูกจ้างภายใน 30 วัน นับแต่วันที่มีลูกจ้างตั้งแต่ 1 คนขึ้นไปด้วยนะคะ แต่หากแรงงานกองถ่ายไม่เข้าในหลักเกณฑ์ดังกล่าว สามารถสมัครเป็นผู้ประกันตนมาตรา 40 ได้ เพื่อสร้างหลักประกันความมั่นคงของชีวิตให้กับตนเองต่อไปค่ะ ขณะเดียวกันนะคะ กระทรวงแรงงานก็อยู่ในระหว่างเสนอร่างพระราชบัญญัติส่งเสริมการพัฒนาคุณภาพชีวิตและคุ้มครองแรงงานนอกระบบ ต่อคณะรัฐมนตรีเพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตแรงงานอิสระ ให้มีหลักประกันทางสังคม มีความปลอดภัยในการทำงาน จัดสวัสดิการที่เหมาะสมนะคะ สามารถรวมกลุ่มปกป้องสิทธิของตัวเองได้ค่ะ
ครับผมอันนี้ก็เกิดจากการเล็งเห็นว่านักแสดงบางคนเขามีการทำงานล่วงเวลาเยอะนะครับแล้วบางทีอาจจะไม่ได้ค่าตอบแทนในส่วนของล่วงเวลาเนาะอันนี้กฎหมายก็จะเข้าไปคุ้มครองในส่วนนั้นนะครับ
ค่ะ ค่ะ
การ